สมเด็จพระบรมราชินีนาถสองพระองค์ในประเทศไทยในกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะที่ผ่านมาในประเทศไทยนั้นมีสมเด็จพระบรมราชินีนาถสองพระองค์นั่นคือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์แรกในประเทศไทยและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นพระองค์ที่สองสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อตอนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปในปีพุทธศักราช 2440 เพื่อตรวจดูแบบแผนราชการแล้วนำมาเปรียบเทียบปรับปรุงการปกครองของราชอาณาจักรสยามพร้อมกันนั้นก็เพื่อทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับอารยประเทศในยุโรปพระองค์จึงทรงมอบหมายให้สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวีทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งทรงปฏิบัติราชการแผ่นดินได้เรียบร้อยเป็นที่พอพระราชหฤทัยยิ่งนักด้วยพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถจรรยานุวัตรปฏิบัติประกอบกับพระราชอัธยาศัยสภาพสมด้วยพระองค์เป็นขัตติยนารีนาถและกอบด้วยพระกรุณภาพยังสรรพกิจทั้งหลายที่ได้พระราชทานปฏิบัติมาล้วนแต่เป็นเกียรติคุณแก่ประเทศสยามทั่วไปจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเฉลิมพระนามาภิไธยจากสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวีเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์แรกในประเทศไทยพระองค์มีตำแหน่งเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้ยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยพระองค์แรกอีกด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเขียนเต็มว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาจากพระนามบวกพระอิสริยยศกล่าวคือพระนามสิริกิติ์บวกกับพระบรมราชินีนาถซึ่งในความหมายของพระอิสริยยศคือพระบรมราชินีที่เคยสำเร็จราชการแทนพระมหากษัตริย์จึงได้รับการสถาปนาเลื่อนจากสมเด็จพระบรมราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จแปลว่าผู้ประเสริฐผู้เป็นใหญ่ใช้นำหน้าผู้ที่สมควรรับการยกย่องเป็นต้นว่าสมเด็จพระราชินีสมเด็จเจ้าฟ้าสมเด็จเจ้าพระยาเป็นต้นสมเด็จพระราชินีนาถในสมัยรัชกาลที่ 9 ย้อนไปเมื่อพุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 มีพระราชประสงค์จะเสด็จออกผนวดเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2499 เป็นระยะเวลา 15 วัน จึงต้องมีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ดังนั้นพระองค์ทรงพระราชดำริว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเป็นผู้ทรงพระปรีชาสามารถในอันที่จะรับพระราชภารกิจในคราวนี้ได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระหว่างที่ผนวชต่อมาในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระบรมราชโองการประกาศว่าตามราชประเพณีเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เคยมีประกาศให้ออกพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและทรงพระราชดำริว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระหว่างที่ผนวชและได้ปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถสนองพระราชประสงค์เป็นที่เรียบร้อยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระอภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนับว่าทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองในประเทศไทยโดยพระองค์แรกคือสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถภายหลังได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินในพระปรมาภิไธยหรือพระนามาภิไธยพระมหากษัตริย์ของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขเนื่องจากพระมหากษัตริย์ยังไม่ทรงบรรลุนิติภาวะก็ดีทรงประชวรก็ดีทรงไม่อาจบริหารพระราชกิจได้หรือไม่ทรงอยู่ในประเทศก็ดีทั้งนี้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ยังมีขึ้นได้ในกรณีที่ระบอบพระมหากษัตริย์ยังไม่ได้มีพระมหากษัตริย์ที่เหมาะสมเช่นเมื่อประเทศฟินแลนด์ประกาศเอกราชจากจักรวรรดิรัสเซียและมีการสถาปนาราชอาณาจักรฟินแลนด์ขึ้นแต่ยังไม่มีเชื้อพระวงศ์ต่างประเทศองค์ใดเหมาะสมจึงให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทำหน้าที่ไปพลางก่อนจนรัฐสภาฟินแลนด์เลือกเจ้าชายเฟเดริกชาลแห่งแคว้นเฮสจากจักรวรรดิเยอรมันขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งฟินแลนด์ตำแหน่งผู้สำเร็จราชการจึงสิ้นสุดลงขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแคมปัสสตาร์อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ